วิธีการใช้ตัวระบบ นะครับ ก็ ให้เราเข้า username password ถ้าเป็นแอดมินนะครับ ก็ใส่แอดมินลงไปนะครับ แล้วก็ password 12345นะพอเข้ามาแล้วเนี่ยของแอดมินนะก็จะดูได้นะครับ ก็ดูได้เหมือน username ทั่วไปนะครับ แต่ที่จะเพิ่มมาก็คือจะเห็นผู้ใช้งานระบบทุกคนนะครับ จะอยู่ในระบบก็สามารถเพิ่ม ข้อมูลผู้ใช้งานได้นี่คือของแอดมินนะครับ ต่อมาเราก็จะออกจากระบบนะครับ มาดูระบบดีกว่าครับใช้งานยังไง ทุกคนนะครับสามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบออนไลน์ได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิก นะครับ เลือก username password นะครับ เช่น test แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพลงไป ทำการใส่รูปภาพลงไปเรียบร้อยนะครับ จะเป็นรูปอะไรก็ได้รูปโปรไฟล์หรือแล้วแต่นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิก นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าระบบ ก็เป็น test นะครับ พอเข้าระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหน้าเดียวกับเหมือนของแอดมินนะครับ แต่แค่จะไม่มี สมาชิกทั้งหมดนะครับ คราวนี้ก็ไปดูบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ เราก็สามารถเพิ่มได้เลยครับ เพิ่มเข้ามา ตัวนี้จะเป็นหมวดหมู่ครับ สมมติว่า เลือกครับเป็นรายรับนะครับ เป็นเงินเดือน เลือกเป็นรายรับครับ ใส่ไปสัก 25,000 กดบันทึก ก่อนที่จะบันทึกนะครับ ก็จะขึ้นข้างล่างนะครับ ก็เป็นวันเดือนปีนะครับ สมมติว่าเลือกวันที่ 27 เมษายนนะครับ เลือกปุ๊บ ก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าเป็นรายรับ ต่อมาเราเพิ่มอีกครับ เป็นรายจ่ายแล้วกัน เป็นค่าที่อยู่อาศัยแล้วกันนะครับ ทั้งหมด 12,000 ครับผ่อนบ้าน 12,000 จ่ายวันที่ 5 พฤษภาแล้วกัน เห็นไหมครับ ก็จะมีรับรายจ่ายแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราย้อนกลับมาที่เมนูที่ 2 บ้าง เมนูที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น รายงานนะครับ รายงานการรายรับรายจ่าย เห็นไหมครับว่า เราสามารถเลือกข้อมูลสถานะได้ครับ รายรับ เราก็ต้องเลือกวันที่ด้วยนะครับเลือกวันที่ด้วย สมมติว่ารายรับตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน จนถึงวันที่ 30 พฤษภาแล้วกัน รายรับมันก็จะมีแค่เงินเดือนที่เราเข้ามาถูกไหมแค่ 25,000 อะไรประมาณนี้นะครับเรากดรีเซ็ตก่อน นี่ครับก็จะดูรายงานรายรับรายจ่ายแล้วก็สามารถเลือกวันเวลาได้ นะครับแบบนี้ กดย้อนกลับครับ ต่อมาก็จะเป็นสรุปผลครับ เห็นไหมครับว่า ดูตารางนะครับเนี่ยจะมีตารางขึ้นมาเมษาครับ รายรับ 25,000 รายจ่าย 12,000 อยู่พฤษภา 12,000 เห็นไหมครับ พอเราสรุปได้ทั้งปีแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือครับว่ารายรับเราเท่าไหร่รายจ่ายเราเท่าไหร่แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่ นะครับติดลบนะครับหรือว่าเป็นบวกนะครับนี่แบบนี้ กดย้อนกลับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจัดการโปรไฟล์ของตัวเองครับ นะครับสามารถใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลเบอร์โทรได้นะครับก็กดแก้ไข อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไป ก็กดบันทึก กรอกให้หมดก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่ก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับข้อมูลส่วนตัวรหัสผ่าน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อธิบายตัวระบบนะครับบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับแล้วก็สรุปผลนะครับเป็นเดือนเป็นปีได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ระบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่า อยากให้เขียนโปรแกรม ตัวไหนก็พูดคุยกันมาได้นะครับ